One, two, three, funky.
Sriwariya Channel สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน วันนี้นะคะฟางก็จะพาเพื่อนๆมาเก็บแอปเปิลกันค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะแอปเปิลที่สวีเดนมันก็กำลังสุกเลยนะ
Okay.
ไปดูกันเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย Så เห็นไหม แค่
De var ju så små en del.
อ๋อ
Och så är de stora uppe når man ju.
Jag mogen.
Va?
Åh, luktar gott.
Vad luktar?
Här.
Mm, jo.
Här bara här.
Mm.
Pappa! Alltså va? Vad gör du, ha?
นี่ค่ะก็ได้มาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ หลังจากที่เขย่าต้นแอปเปิลไปแล้วนะคะ ก็ฟางก็คิดว่าจะเอาไปแบ่งเพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วก็จะเอาไปทำน้ำแอปเปิลแล้วก็แอปเปิลกวนนะคะ ที่คิดๆไว้ ก็นี่จ้ะขั้นตอนนะคะที่ฟางจะทำนะคะ น้ำแอปเปิลก็จะมาหั่นน้องนะคะ ล้างเสร็จแล้วก็เอามาหั่นนะคะ หั่นได้ คือให้มันเป็นชิ้นเล็กๆหน่อย เพราะว่ามันจะได้สะดวกเวลาเราปั่นนะคะ มันจะได้ละเอียด แต่ว่าฟางลืมอะไรรู้ไหมเพื่อนๆ ฟางลืมที่จะ ใส่มะนาว เพราะว่ามะนาวมันจะทำให้สีมันยังคงสีเดิมอยู่ แต่ว่ามันก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่ารสชาติมันยังเหมือนเดิมนะ นี่นะคะ ก็ได้มากะละมังใหญ่ๆเลย ก็จะเอาไปปั่นนะคะ แล้วก็กรองนะคะ ด้วยตะแกรง แล้วก็พอกากที่มันเหลือเนี่ย ก็จะเอาไปทำเป็น แอปเปิลกวนนะคะ คล้ายๆกับมะม่วงกวนนั่นแหละ แล้วก็น้ำที่ได้มาฟางก็จะเอานะคะ ไปผสมกับน้ำเชื่อม แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ มันก็ผสมผสมกัน แล้วก็กินมันก็มันอร่อย อร่อยมากเลยเพื่อนๆ มันทำให้สดชื่นนะ นี่นะคะ สีเห็นไหม มันจะไม่เหมือนกับสีเดิมที่มันคงอยู่ เพราะว่า มัน มันโดนการปั่นอ่ะ แล้วก็ คือไม่รู้ยังไง มันเป็นปฏิกิริยาของผิวมานะคะ ถ้าเราไม่มีมะนาวช่วยอ่ะ มันก็จะเป็นสีนี้นะ แต่ว่ารสชาติเหมือนเดิมอร่อยจ้า นี่ ฟางก็เอามาใส่นะคะ ขวดเพื่อจะเก็บไปแช่ตู้เย็นไว้กินกับแฟนนะคะ หวานเจี๊ยบ <laughs> นี่ ว้าว นี่จ้ะ ก็ออกมาเป็นลักษณะนี้นะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็เตรียมตัวแช่เย็นเลย แล้วก็มีส่วนที่เหลืออยู่ก็จะแบ่งไปให้แม่ดื่มด้วย นี่นะคะ ฟางก็กวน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 นะคะ นี่คือกากที่เหลือนะ ฟางก็ใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็เกลือเล็กน้อยเช่นกันนะคะ แล้วก็กวนนะคะ ให้มันได้ ให้มันสุกเนาะ แล้วก็เอามาปาดลงนะคะ ตะแกรงเพื่อที่จะนำไปตาก แต่ว่าช่วงนี้สวีเดนไม่ค่อยมีแดด มันก็จะมีแดดเป็นบางวันนะคะ มันคงจะใช้เวลาค่อนข้างนาน เพราะว่าบ้านฟางไม่มีระเบียงนะ ก็นะคะ จบสิ้นกันไปแล้วกับการทำเครื่องดื่มนะคะ จากแอปเปิลแล้วก็มา เอ่อ แอปเปิลตากเนาะ ค่ะ ฟางก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยเนาะ ก็ขอให้มีความสุขนะคะ ในช่วง เอ่อ สุดสัปดาห์นี้ละกันนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ